สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถอเนกประสงค์ในบ้านเรา ทุกคนยอมรับว่ามันคือรถกระบะครับ รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้เป็นรถกระบะค่ายตลาด ที่ปัจจุบันราคาเริ่มต้น สองแสน บาท ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา ถ้าอยากขายรถได้ราคาดีกว่า ถ้าอยากซื้อรถได้สภาพสวยกว่า Search C A R R O Carro เว็บไซต์ซื้อขายรถยนต์มือสอง
Toyota Hilux Revo สามจุดศูนย์ จี Double Cab ขอขอบคุณคุณอ้ำยูโรเลสที่ให้รถคันนี้มารีวิว ใครสนใจติดต่อได้ตามนี้ครับ Hilux เป็นรถในกลุ่ม Mid Size Trucks หรือว่า Pickup ของทางค่าย Toyota ต้องบอกว่ามันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่มีลายการผลิตมาอย่างยาวนานมากกว่า ห้าสิบ ปี โดยมีชื่อเสียงในด้านของความประหยัดทนทาน ซ่อมง่ายไม่จุกจิก เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด จนถึงณปัจจุบันมีทั้งหมด แปด รุ่นครับ เจนที่ หนึ่ง เอ็น สิบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด เจนที่ สอง เอ็น ยี่สิบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เจนที่ สาม เอ็น สามสิบ เอ็น สี่สิบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เจนที่ สี่ เอ็น ห้าสิบ เอ็น หกสิบ เอ็น เจ็ดสิบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เจนที่ ห้า เอ็น แปดสิบ เอ็น เก้าสิบ เอ็น หนึ่งร้อย เอ็น หนึ่งร้อยสิบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เจนที่ หก เอ็น หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็น หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เจนที่ เจ็ด AN10 ยี่สิบ สามสิบ ในปี สองพันสี่ และเจนที่ แปด เอ เอ็น หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสามศูนย์ ในปี สองพันสิบห้า ครับ รถที่รีวิวในวันนี้คือ Toyota Hilux Vigo ขนาด สามจุดศูนย์ จี แบบ Double Cab ตัวเตี้ย เจนที่ เจ็ด รหัส AN สามสิบ แต่ในบ้านเราจะมีชื่อเรียกเล่นๆว่ารหัส Z นะครับ โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี สองพันสี่ จนถึงปี สองพันสิบห้า มีทั้งหมด สาม โฉมด้วยกัน เราจะเรียกโฉม Vigo โฉมสมาร์ท และโฉมแชมป์ครับ สำหรับคันนี้เป็นปลายของโฉมตัว Vigo นะ และรถจดทะเบียนในปี สองพันเจ็ด ครับ สำหรับรถรุ่นนี้จะอยู่ภายใต้โครงการ ไอ เอ็ม วี Project โดยมีรถในโครงการนี้อยู่ สาม รุ่น Fortuner Innova และ Vigo ครับ มาดูเครื่องยนต์กัน เลเบลและเพจที่รถเดิมควรจะต้องมีครับ หนึ่ง สอง และ สาม ครับ ฝากระโปรง หนึ่ง และตัวปั๊มของ Toyota สอง เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบวางหน้าวางตรง ขับ สอง ขับหลัง ขับวาล์วด้วยสายพาน ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร รหัส หนึ่ง เค ดี เอฟ ที วี สี่ สูบเรียง double overhead camshaft สิบหก วาล์ว เป็น Commonrail เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์แบบวาล์วแปรผัน แรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิด สามร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร เกียร์เป็นเกียร์ manual ห้า speed ครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ศูนย์ถึงร้อย สิบสาม วินาที top speed หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยวมีขนาด หกจุดสอง เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ double wishbone ด้านหลังเป็น leaf spring ระบบเบรกด้านหน้าเป็น disc หลังเป็น drum พ่วงด้วย เอ บี เอส ยางเดิมติดรถมีขนาด สองศูนย์ห้า เจ็ดสิบ สิบห้า ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ สองศูนย์ห้า จนถึง สองหกห้า ครับปัจจุบันคันนี้ใส่ยาง สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้า ครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร น้ำหนักรถ หนึ่งจุดหกห้า ตันครับ หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ ห้าสิบ กิโลกรัม โครงสร้างเป็นแบบ Body on Frame Body Style เป็นแบบ Pick Up แพลตฟอร์มเราเรียก ไอ เอ็ม วี แพลตฟอร์มครับ ถังน้ำมันมีขนาด แปดสิบ ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมันดีเซล บี เจ็ด ครับ มาดูภายในกัน กุญแจเป็นแบบสหกรณ์ของ Toyota นะ ใช้ตั้งแต่ใน Camry Fortuner Vigo และ Innova ครับ กระจกทุกบานจะมีโลโก้ Toyota ครับ แผงประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับ ล็อกประตู ล็อกกระจก สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง สี่ บาน เป็นอัตโนมัติ หนึ่ง บาน ช่องที่ใส่เอกสารและที่ใส่ขวดน้ำใส่ได้ใหญ่สุดขนาด ห้าร้อย ซีซีครับ วัสดุเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปเกือบทั้งหมด ยกเว้นบริเวณนี้ที่เป็นผ้าครับ เลเบลที่เสา B มี สาม จุดครับ เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับมือ ปรับได้ หก ทิศทางครับ เดินหน้าถอยหลัง พนักพิง และเอาเบาะขึ้นเบาะลงครับ เป็นรถเกียร์กระปุกก็จริง แต่มีที่พักเท้ามาให้ครับ ช่องเสียบ โอ บี ดี ทู อยู่ใต้พวงมาลัย ที่เปิดฝาถังน้ำมัน และที่เปิดฝากระโปรงหน้า สวิตช์ควบคุมกระจกมองข้างซ้ายขวา ที่วางแก้ว
ไม่สามารถใส่แก้วขนาด สามสิบ หรือ สามสิบสอง ออนซ์ได้นะ ใหญ่สุดประมาณแก้วน้ำ ยี่สิบสอง ออนซ์ครับ ช่องแอร์ พวงมาลัยเป็นแบบ สี่ ก้านหุ้มยูริเทน แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ปรับได้ สอง ทิศทางขึ้นและลงครับ ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายมือ สามารถปรับได้ สี่ จังหวะ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟหน้าอยู่ทางด้านขวา เรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อก แบ่งออกเป็น สาม หน้าจอหลัก วัดรอบตรงกลางเป็นความเร็ว ไมล์ความเร็วคันนี้ถึง สองร้อย ครับ ด้านขวามือเป็นอุณหภูมิและน้ำมัน แดชบอร์ดและคอนโซลกลางตามสไตล์ของ Toyota ครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะ แต่ส่วนตัวลุงมองว่ามันดูดีกว่าอีกค่ายหนึ่งครับ ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน สี่ ช่อง แอร์แบ็กมีแค่จุดเดียวที่พวงมาลัยครับ วัสดุจะเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปทั้งหมด แต่มีการพ่นสีทับ ถ้าใช้งานไปนานๆจะเห็นได้ว่ามันลอกครับ ด้านบนจะเป็นนาฬิกาดิจิตอล ถัดมาเป็นเครื่องเสียงขนาด two DIN แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ของติดรถนะ ขนาบข้างด้วยช่องแอร์และช่องใส่ของครับ แอร์เป็นแบบมือหมุนครับ โหมดการใช้งาน แรงลมปรับได้ สี่ ระดับครับ อุณหภูมิ รุ่นนี้ไม่มีฮีตเตอร์นะครับ ด้านบนจะเป็นอากาศภายในภายนอก และสวิตช์ไฟฉุกเฉินครับ ที่เขี่ยบุหรี่ ช่องเสียบ ดี ซี Outlet ไฟตัดหมอกหลัง ที่จุดบุหรี่ ด้านบนเป็นเก๊ะใส่ของ ด้านล่างเป็นเก๊ะใส่ของขนาดใหญ่ book service และคู่มือติดรถ คันนี้เท่าที่ดูมีขาด smart card อย่างเดียวครับ เกียร์เป็นเกียร์ manual ห้า speed การใช้งานเหมือนโดยทั่วไปครับ คลัตช์สำหรับรุ่นนี้โดยส่วนตัวลุงว่าคลัตช์ไม่แข็งนะ ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้านั้นแข็งกว่าครับ เบรกมือตามสไตล์รถในสมัยนั้นครับ เป็นเหล็กและหุ้มด้วยยูริเทน การใช้งานเหมือนปกติทั่วไป แต่อยู่ด้านพวงมาลัยขวานะ ช่องใส่ของกระจุกกระจิก และที่ใส่แก้วน้ำใส่ได้ขนาดใหญ่สุด สามสิบถึงสามสิบสอง ออนซ์เลยครับ มันใส่แก้วเยติได้สบาย ที่พักแขนเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูป ไม่มีการหุ้มใดๆทั้งสิ้น โดยส่วนตัวไม่ชอบครับ เพราะเวลาใช้งานไปแล้วเหงื่อออกมันลื่น แต่ขนาดถือว่าใหญ่นะ ระยะถือว่าดีมากครับ หลายคนบ่นว่าคันเกียร์รถรุ่นนี้ไม่สวย เพราะว่ามันยาว สมัยก่อนเขาชอบแซวว่ามันยาวเหมือนคันเกียร์ของรถเมล์แต่โดยส่วนตัวเขาทำมาให้มันใช้งานและอยู่ในตำแหน่งที่ดีครับ ข้างใต้เป็นเก๊ะใส่ของความลึกประมาณหนึ่งฝ่ามือกว่าครับ ถือว่าใหญ่อยู่นะ ที่พักแขนด้านข้าง ระยะตำแหน่งถือว่าดีครับ แต่ตัววัสดุไม่ดี เพราะว่าเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปอย่างเดียว เวลาใช้งานอย่างที่บอกเหงื่อออกและมันลื่นครับ กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสง ขนาด ถือว่าเหมาะสมกับตัวรถอยู่ครับ มีช่องใส่แว่นมาให้หนึ่งช่องครับ จะมีไฟส่องเป็นที่ให้อย่างเดียวนะ ไม่มีไฟส่องห้องโดยสาร ม่านบังแดด ตัววัสดุจะเป็นแบบเดียวกับผ้าหลังคานะ ฝั่งด้านนี้ผมไม่ชอบครับ แต่ด้านในจะเป็นพลาสติก ตัววัสดุที่ให้มาไม่ดีนะครับ เท่าที่จับดูตอนนี้เริ่มมีการคืนสภาพบ้างแล้ว เริ่มเหมือนจะยุ่ย จะมีกระจกสองหน้ามาให้เฉพาะด้านซ้ายมือ แต่ว่าขนาดทางด้านซ้ายไม่มีปัญหาครับ แต่ด้านขวาเวลาโยกมาแล้วติด เห็นไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดความผิดพลาดจากการออกแบบหรือความตั้งใจนะ เบาะ ถือว่าทำได้ดีครับ นั่งค่อนข้างสบายนะ แต่ตัวที่เป็นผ้านั่งสบายกว่าเบาะหนังครับ ตัววัสดุจะแบ่งออกเป็นสองชนิด ก็คือเป็นผ้าลู ตรงด้านที่สัมผัสกับร่างกายเรา และผ้าทึบทางด้านปีกเบาะครับ ตัวปีกเบาะไม่ได้หนาหรือกว้างจนเกินไป คนตัวใหญ่นั่งได้สบายครับ หัวหมอนปรับความสูงได้สี่ระดับ ตำแหน่งหัวหมอนถือว่าโอเคครับ รับกับศีรษะได้ดี มือจับหลังคา มีมาให้สามอัน ฝั่งที่นั่งคนขับไม่มีครับ เบาะด้านข้างคนขับปรับได้สี่ทิศทาง นอกเหนือจากนั้นเหมือนกับเบาะคนขับเลยครับ เลกรูมจุดที่แคบที่สุดหนึ่งกำปั้นครับ พื้นที่วางเท้าทางด้านขวามือยืดได้สุด แต่ทางด้านซ้ายมือจะติดซุ้มล้อครับ ถ้าเราขยับมาทางขวาอีกสักประมาณสี่นิ้ว คุณก็จะสามารถเหยียดขาได้สุด เวลาที่เราเหยียดขาสุด หน้าแข้งจะไม่กระแทกกับคอนโซลครับ ทางด้านซ้ายมือมีที่วางแก้วมาให้อีกหนึ่งอัน ใส่แก้วน้ำได้ใหญ่สุดขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ครับ เฮดรูมมีขนาดสองกำปั้นครับ กระจกที่ประตูลงได้สุดทั้งสี่บานครับ ประตูเบาะแถวหน้าจะกว้างกว่าแถวหลังนะ แถวหลังข้อดีคือไม่ติดที่เสาซีครับ แผงประตูเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปเกือบทั้งหมด ยกเว้นตรงบริเวณนี้ที่เป็นผ้าครับ ด้านล่างเป็นช่องใส่กระสานและที่ใส่ขวดน้ำใส่ได้ใหญ่มากสุดขนาด ห้าร้อยซีซีครับ ด้านหลังเบาะที่นั่งคนขับมีช่องใส่กระสานหรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้สองใบครับ ด้านหลังคอนโซลกลางมีที่วางแก้วน้ำมาให้สองช่อง ใส่ได้ขนาดใหญ่สุด ยี่สิบสอง ออนซ์ครับ มีไฟสองห้องโดยสารมาให้หนึ่งดวง เบาะมีขนาดใหญ่กว้าง หนานั่งสบายครับ พนักพิง นุ่ม ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับวัสดุด้วยนะครับ ถ้ามันเป็นหนังมันจะดูกระด้างกว่านี้นิดหน่อย แต่โดยส่วนตัวถ้าเทียบกับอายุรถ ผมถือว่าโอเคครับ หัวหมอนปรับความสูงได้หนึ่งระดับ ตำแหน่งถือว่าใช้ได้ครับ legroom มีขนาดหนึ่งกำปั้นครับ พื้นที่วางเท้าทำได้ดี ถ้าเรามองว่ามันเป็นรถในยุคนั้น และเป็นกระบะสี่ประตู ถือว่าไม่ได้แย่ครับ headroom มีขนาดกำปั้นกับสองนิ้วครับ ตำแหน่งเบาะคนที่ห้า หัวหมอนไม่มีมาให้ พนักพิงดีงามครับ แต่ที่ดีงามกว่าคือเบาะนั่งนุ่มสบายมาก พื้นที่วางเท้าถือว่าออกแบบได้ดีในระดับหนึ่ง เพราะว่ามันเรียบด้านบนครับ พอนั่งได้ พอวางเท้าได้ แต่ขามันจะชันลักษณะนี้ถ้าเป็นผู้ใหญ่แต่เด็กดีกว่าครับ ถ้าให้ดีผู้ใหญ่นั่งควรแชร์พื้นที่วางเท้า จะนั่งได้สบายมากขึ้น ตรงนี้เด็กนั่งได้ผู้ใหญ่นั่งดีครับ แต่เด็กนั่งดีกว่า เข็มขัดนิรภัยมีมาให้สามจุด ไม่มีที่เก็บเวลานั่งบางจังหวะทิ่มดักส์ครับ เบาะแถวสองสามารถพับได้โดยวิธีการดึงสลักครับ แล้วเอาขอเกี่ยวไปไว้ตรงนี้ ถ้าพับเบาะในลักษณะนี้สามารถขนของที่มีความสูงได้ประมาณ เก้าสิบ เซนครับ ด้านล่างเป็นที่เก็บแม่แรงและเครื่องมือ อีกช่องหนึ่งเอาไว้ซ่อนเสื้อผ้าและแอบเงินเมียครับ กระบะบรรทุกจะมีมือเปิดอยู่ตรงกลาง แต่รถสมัยนี้เสียดายที่ไม่ทำกุญแจล็อกฝาท้ายมาให้ด้วย มันทำให้เกิดปัญหาแบบนี้ครับ ทำให้ไฟท้ายถูกขโมยได้ง่าย หลายคันเสียเงินเพราะเรื่องแบบนี้เยอะอยู่ครับ ตัวพื้นที่กระบะจะมีขนาด เจ็ดร้อยสิบ ลิตรครับ เพียงพอต่อการใช้งาน ถ้าเราเน้นเป็นรถในครอบครัว พื้นที่ขนาดนี้ขนคนขนของท่องเที่ยวแคมปิ้งสบายครับ กระเป๋าวางได้ไม่รู้ตั้งกี่ใบ
ข้อดีข้อที่หนึ่งเครื่องยนต์ หนึ่ง เค ดี เป็นเครื่องยนต์ที่อัตราเร่งดี ทนทาน ซ่อมง่ายดูแลรักษาง่ายครับ ข้อที่สอง ราคาขายของรถรุ่นนี้ ต้องถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่เป็นวัตถุไปไวนะ ถ้ารถคุณอยู่ในสภาพดี ราคาเหมาะสม ขายแป๊บเดียวหายครับ ข้อสาม อะไหล่หาง่ายมีมากมายหลายเกรด แท้เทียบเทียม บิวเลือกได้ทุก line up ครับ ราคาไม่แพง ข้อที่สี่ ที่วางแก้วเยอะมาก อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวของลุงครับ ข้อที่ห้า ศูนย์บริการเยอะมีมากกว่า สามร้อย สาขาทั่วประเทศ อู่ซ่อมก็มีเยอะแยะมากมาย ซ่อมง่ายดูแลรักษาง่าย เอาเป็นว่าคุณเดินทางไปที่ไหนทั่วไทยสบายใจครับ ข้อเสียข้อที่หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่าง มันแข็งไปนิดนึงครับ เวลาเข้าโค้งแรงๆ ชอบปัดด้วย ข้อสอง ระบบเบรกไม่เหมาะสมกับตัวเครื่องยนต์ที่มีกำลังสูงครับ หลายคนใช้แล้วบ่นว่าผ้าเบรกหน้าหมดไว ข้อ สาม วัสดุภายในมันดูไม่ค่อยสมราคาครับ ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งรายอื่น ข้อที่ สี่ ออปชั่นมันน้อยไปนิดนึงครับ อะไรที่ควรจะให้ไม่ให้มา อะไรที่ไม่อยากจะได้ชอบให้มาครับ ข้อ ห้า พวงมาลัยวงกว้างทำให้ขาดความคล่องตัวเวลาที่ใช้งานในเมืองครับ อาการประจำรุ่นข้อ หนึ่ง เอส ซี วี Valve ครับ ถ้าโฉมนี้จะเป็นแบบตัวสั้นนะ แต่ถ้าหลังจากรุ่นนี้เป็นแบบตัวยาวครับ แนะนำให้ไปใช้ตัวยาว มันจะใช้งานได้ทนทานกว่า ข้อ สอง ไฟ เอ บี เอส ขึ้นโชว์ อาการนี้มักจะเกิดในหน้าฝน หรือเวลาที่เราขับรถลุยน้ำครับ โดยปกติปล่อยทิ้งไว้สักพักมันก็จะหายไปเอง แต่ถ้าไม่หายแนะนำให้ลองเอาเข้าไปตรวจเช็คดู เพราะว่าอาการนี้เกิดได้หลายสาเหตุครับ ข้อ สาม ช่วงล่างมีเสียงดัง แหนบดัง เบรกดัง อาการนี้เกิดได้หลายสาเหตุ บางทีลุยน้ำมาทำให้มันเกิดเสียงก็ได้ อัดจระบีเข้าไปครับ หล่อเลี้ยงน้ำมันเข้าไป แหนบก็จะหายดังแล้ว ส่วนในเรื่องระบบเบรก ถ้ามันเป็นๆหายๆ ลองแกะมาเช็คดูครับ บางทีมันอาจจะเกิดจากผ้าเบรกก็ได้ ข้อที่ สี่ เกี่ยวกับเรื่องระบบคลัตช์แข็ง ไหม้มีเสียงดัง อาการนี้ส่วนหนึ่งเกิดจากระบบของตัวคลัตช์เอง มันระบายความร้อนได้ไม่ดีครับ อีกอย่างหนึ่งอาการไหม้อาจจะเกิดจากสลักคลัตช์ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่คิดว่ามันเกิดจากพฤติกรรมการใช้งานครับ ใช้งานไม่ถูกวิธี ใช้งานไม่เป็น ก็ทำให้มีปัญหาได้นะ ข้อ ห้า ระบบระบายความร้อน หม้อน้ำ วาล์วน้ำ ปั๊มน้ำ ข้อต่อต่างๆ ต้องทำให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับสำหรับใครที่ได้รถมือสองมา แล้วเราลองเปิดดูว่าน้ำในหม้อน้ำเป็นน้ำธรรมดา เวลาที่เราจะเปลี่ยนน้ำหม้อน้ำจะใช้แบบคูลแลนต์แนะนำไม่อยากให้ใช้ของโตโยต้านะครับ ตัวน้ำสีชมพูของโตโยต้ามันมีฤทธิ์เป็นกรดค่อนข้างสูง ถ้าคุณเคยใช้อยู่แล้วไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้ามันเป็นสนิมอยู่แล้ว และคุณเอาตัวนี้ไปใส่ มันจะกัดและทำให้เสียหายมากขึ้นครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง เจ็ดถึงสิบ กิโลลิตร นอกเมือง สิบสองถึงสิบห้า กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง กิโลลิตรครับ โดยปกติเกียร์ manual จะประหยัดกว่าเกียร์ออโต้นะครับ คู่เปรียบ หนึ่ง Isuzu D-Max สอง Nissan Frontier สาม Mazda บี ที ห้าสิบ สี่ Ford Ranger ห้า Mitsubishi Triton และ หก Tata Xenon ครับ ราคามือหนึ่งทุกรุ่นย่อยเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าจุดห้า แสนจนถึง แปดจุดห้า แสนครับสำหรับราคามือสองณปัจจุบัน หาซื้อได้ตั้งแต่ สองแสน บาทจนถึง สามแสนแปดหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับเครื่องยนต์ระบบขับเคลื่อนว่าเป็นขับ สอง หรือขับ สี่ และก็ปีของตัวรถครับ สำหรับลุงกับตัว Hilux Vigo นั้น โดยเฉพาะตัวที่เป็น Double Cab อย่างคันนี้นะ มันเป็นรถที่เหมาะกับใช้ในครอบครัวครับ เป็นรถอเนกประสงค์อย่างแท้จริง เราจะเห็นได้ว่าตามต่างจังหวัดรถรุ่นนี้ยังมีวิ่งอยู่เยอะอยู่นะ ด้วยความที่มันซ่อมง่าย ดูแลง่าย อยู่ที่ไหนซ่อมได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของอัตราเร่งและแรงบิดครับ เราจะเห็นได้ว่ารถรุ่นนี้ทางภาคเหนือมีใช้กันอยู่เยอะเชียว เพราะฉะนั้นใครอยากจะหามาเล่น ขอให้เลือกดูให้ได้เครื่องยนต์ที่ดี และสภาพบอดี้ที่ดีครับ ค่าซ่อมบำรุงไม่ใช่ปัญหาใหญ่สักเท่าไหร่กับรถรุ่นนี้ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ
กับ Toyota Hilux Vigo Double Cab ตัว สามจุดศูนย์ จี ตัวเตี้ยก็จริงครับ แต่มันใช้งานได้นะ ในต่างจังหวัดเราจะเห็นค่อนข้างเยอะครับ เอาไว้ใช้ขนคนขนของเรียกว่าเป็นรถอเนกประสงค์อย่างแท้จริงสำหรับในบ้านเรา การใช้งานโดยทั่วไปเครื่องยนต์ซ่อมง่ายสบายๆอยู่แล้วครับ ปัญหาที่เจอกันส่วนใหญ่ก็คือในเรื่องของช่วงล่าง คนใช้ต้องมีความรู้ความเข้าใจพอสมควรนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้ชอบแซวกันอยู่ว่าท้ายมันปัดบ่อยๆ ทัศนวิสัยการใช้งานโดยทั่วไปในยุคปัจจุบันยังใช้งานได้ดีครับ อย่างคันนี้เองที่ผมจับผมว่าเครื่องยังดีอยู่เลยนะ แน่น เอาเป็นว่าถ้าคุณมีงบเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ สองแสน จนถึง สามแสน บาท คุณสามารถหารถพวกนี้มาใช้ได้แล้วครับ อย่างคันนี้เองเนี่ย เท่าที่ผมกระซิบราคามาก็ไม่เกิน สามแสน นะ ถือว่าใช้งานได้ครับ ใช้งานได้อีกยาวๆ ลองตัดสินใจกันดูครับ กับรถครอบครัว อเนกประสงค์ขวัญใจมหาชนในบ้านเราอีกค่ายหนึ่ง